คือผมว่าเขาใช้วิธีการแบบทางลบอะนะฮะแล้วใช้แบบ ประกาศทั่วไปแบบรัฐทหารนะ <laughs> ก็มีเขาต้องไปเข้มงวดตาม สถานเริงรมย์ตามอะไรต่างๆมากกว่าหรือไม่ต้องส่งเสริม กิจกรรมทางบวกนะครับ หรือต้องอะไรอ่ะ หรือต้องมีข้อจำกัดเช่นตรวจเฉพาะเด็กที่ไม่มีพ่อแม่ถ้าเด็กมากับพ่อแม่ก็ต้องปล่อยเขาอะไรเงี้ยใช่ไหม คือมันประกาศแบบนี้มันเหมือนกับเป็นรัฐทหารนะมันเหมือนกับเข้มงวดมากเกินไป แล้วเด็กจะรู้สึกต่อต้าน เด็กจะรู้สึกว่าจำกัดสิทธิเสรีภาพเขา คือปัญหามันหลายอย่างนะครับเช่นปัญหาแรงงานเด็กเนี่ยนะเด็กที่ทำงานเนี่ยคุณยังช่วยเหลือเด็กไม่ได้แต่คุณยังปล่อยเด็กทำงานและคุณมาห้ามเด็กเดินทางเนี่ยนะครับเด็ก ตามปั๊มน้ำมันตามนู่นตามนี่อะไรต่างเนี่ยเด็กที่มันต้องยากจนที่ต้องเดินทางนี่ทำยังไงใช่ไหม คือออกกฎหมายอย่างเงี้ยมันเหมือนกับให้อำนาจ ตำรวจมากเกินไปในการจับนะครับคือความจริงมันต้องทำในทางบวกเช่น ถ้าจับได้ก็จดบันทึกไว้แล้วก็ ดูแลโทรศัพท์บอกพ่อแม่หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันต้องใช้นักสังคมสงเคราะห์ไม่ใช่ใช้ระบบตำรวจเหมือนกับว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นคนทำอาชญากรรมอะไรต่างๆเนี่ย มันต้องใช้นักสังคมสงเคราะห์หรือใช้สารวัตรนักเรียนหรือใช้อะไรในการช่วยเหลือแนะนำเด็กอะไรเงี้ยนะฮะไม่ให้มา เตะในเวลากลางคืนที่อาจจะนำไปสู่ความเสียหายได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้มาตรการในทางอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เหมือนกับถ้าคุณมีสารวัตรนักเรียนอ่ะมันสารวัตรนักเรียนมันต้องเป็นเน้น นักสังคมสงเคราะห์คนที่ทำงานช่วยเหลือเด็กไม่ใช่เน้นอำนาจนิยมอะไรเงี้ยใช่ไหมเน้นแบบตำรวจแบบจับผิดอะไรเงี้ยไม่ใช่เน้นแบบนั้นเน้นแบบนั้นคนยังรู้สึกต่อต้านแล้วมันไม่ได้ผลนะเด็กมันก็ สนุกไปใหญ่ก็ถือว่าได้ท้าทายตำรวจอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ผล คือกฎหมายเนี่ยมันชอบให้อำนาจตำรวจมากเกินไปคือแทนที่ว่ากฎหมายเนี่ยเพื่อปกป้องเด็กอะไรเงี้ยมันก็ต้องให้คำแนะนำมันไม่ใช่ว่าใช้วิธี ลงโทษแต่ผมไม่รู้ประกาศมาแล้วแล้วคุณจะลงโทษแบบไหนอย่างไรอะไรเงี้ยใช่ไหม ฟังดูแล้วมันน่ากลัวเหมือนว่าคุณเคอร์ฟิวถ้าทำผิดคุณจะต้องโดนส่งไป สถานีตำรวจหรืออะไรก็ไม่ทราบอะไรเงี้ยใช่ไหมมันฟังดูเหมือนว่าคนทำผิดกฎหมายอะ ก็ผมว่าเป็นวิธีการที่มันไม่เหมาะสมอะคือเป็นวิธีการในทางลบอะแม้ว่าอาจจะมีเจตนาดีนะบอกว่าไม่อยากให้เด็ก ไม่อยากให้เด็กมออกมาเที่ยวเตะดึกเกินไปอะไรเงี้ยนะคือฟังดูก็อาจจะเหมือนเจตนาดีแต่วิธีการเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมแล้วมันครอบจักรวาลมากเกินไปนะครับก็อาจจะมีปัญหา คือมันต้องแก้วิธีอื่นไงคือยาเสพติดคุณก็ต้องไปมุ่งปราบ คนขายยาคนอะไรต่างซึ่งบางทีผมคิดตำรวจเนี่ยมันก็รู้เยอะนะฮะเพราะอย่าง เวลามีการปราบจริงมันก็ปราบได้ <laughs> เช่นเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วอ่ะมีการอะไรอ่ะ รณรงค์ปราบเขาก็มุ่งไปก็ปราบได้เยอะแสดงว่ามันรู้อยู่แล้วอ่ะมันมีสายอยู่แล้วถ้ามีคำสั่งมาถึงจะปราบถ้าไม่สั่งมาก็ไม่ปราบอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นมันต้อง ปฏิรูประบบตำรวจปฏิรูประบบชุมชนให้มันเข้มแข็งอ่ะ มันต้องทำหลายอย่างทำในทางบวกมากขึ้นนะผมว่า
แล้วอาชญากรรมอะคะ
อาชญากรรมมันควรจะตรวจ คนอื่นนะไม่ใช่ตรวจเด็กอะนะฮะคือตรวจเด็กก็ไม่ใช่ที่อายุไงคือตรวจว่าคนพกพาอาวุธคนมีปัญหาคนไอ้อะไรอะที่มันเกะกะเกเรคนขี่มอเตอร์ไซค์คนทำผิดทั้งหลายแหล่อย่างเงี้ยโอเคเห็นด้วยว่ามัน ว่าทำผิดอะแต่ว่าไม่ใช่ทำผิดเพราะอายุอะไรเงี้ยนะหรือว่าทำผิดเพราะคุณอายุไม่ถึงแล้วคุณไปเข้าไปกินเหล้าไปอะไรเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยผิดอย่างเงี้ยแต่ว่ามันต้องมีหาวิธีการที่จะ แนะนำหรือหาวิธีการ สังคมสงเคราะห์หรือเรียกพ่อแม่มาตักเตือนหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันจะช่วย ให้คนเปลี่ยนได้นะครับไม่ได้ใช้วิธีทำเป็น อาชญากรรมมากเกินไปอะไรเงี้ยนะครับ คือล้มเหลวเพราะว่ามันเหมือนกับ เป็นนโยบายแบบหาเสียงไงเหมือนกับว่ารัฐบาลเข้มแข็งเอาจริงแต่ว่า วงการตำรวจวงการธุรกิจต่างๆเนี่ยมันไม่เอาจริงเพราะว่ามันเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวใช่ไหมครับไอ้ธุรกิจมันก็อยากได้กำไรอยากให้คนเข้าไปใช้บริการมันก็จ่ายเงินตำรวจตำรวจก็คอร์รัปชันอะไรอย่างเงี้ยนะหรือส่วนหนึ่งอาจจะไม่คอร์รัปชันอาจจะตรวจไม่ทั่วถึงอะไรเงี้ยนะครับ กำลังตรวจมันไม่มากพอการปรับมันถูกเกินไปคนมันก็ไม่แคร์ปรับนิดหน่อยอะไรต่างไม่เอาจริงอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยไม่ได้ผลนะครับ เพราะว่าการร่วมมือเนี่ยมันต้องเพิ่มการดูแลเด็กนะครับคือเวลานี้โรงเรียนเนี่ยสอนหนังสืออย่างเดียวนะครับ ครูผู้ปกครองครูแนะแนวเนี่ยไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นการติดตามดูแลเด็กมีปัญหาเด็กไม่เข้าเรียนต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับ มันไม่มีกำลังคนนะหรือครูก็ไม่มีเวลาไม่มีความเอาใจใส่ใช่ไหมครับนะ แล้วก็ความร่วมมือประสานกับพ่อแม่ผู้ปกครองก็มีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้อง ดูแลแต่ต้นนะครับไม่ให้เด็กเสียเนี่ยมันต้องดูแลตลอดนะมันไม่ใช่ว่าใช้วิธีออกกฎหมาย ห้ามเดินทางตอนกลางคืนนะครับเด็กมันอาจจะมั่วสุมกันไปอยู่ที่บ้านเพื่อนแล้วก็กินเหล้าทั้งคืนก็ได้มันไม่เดินทางก็ได้มันไม่ได้แก้ปัญหาใช่ไหมเพราะว่ามันห้ามเฉพาะเดินทางเท่านั้นเอง ใช่ไหมมันต้องแก้ที่ต้นเหตุด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับ